อย่าเก่งนะลูก เจ็บแป๊บเดียวนะคะ
ได้ พี่คุยกับน้องคนนี้ละจ้ะ
เจ็บนิดนึงนะคะ
สำหรับเช้าวันนี้นะคะ ก็เป็นวันดีอีกวันหนึ่งนะคะ ที่ Martin จะได้ไปฉีดวัคซีน Pfizer นั่นเองค่ะ ที่จะทำการรอคิวนะคะ เพื่อที่จะฉีดวัคซีนนั่นเองค่ะ ตอนที่เดินเข้าไปใช่ไหมคะเราเนี่ยก็ได้ยื่นบัตรเอกสารนะคะ แล้วก็บัตรประจำตัวประชาชนของเราเนี่ยให้เจ้าหน้าที่นะคะ หรือว่าคุณหมอนั่นเองค่ะ คุณหมอก็จะถามแล้วก็ตรวจสอบนู่นนี่นั่น แล้วก็ชักประวัติเราว่าเรามีการแพ้แล้วก็มีการรับอะไรมาสักอย่างหรือเปล่านะคะ หรือว่ามีรับยาแล้วก็แพ้ยาต่างๆไหม ก็นั่นเองค่ะ ประมาณนั้นเลยค่ะ
เสื้อให้พี่หน่อย ป้าทุกคน มาแคปลงเลยค่ะ จริงๆมันต้องเย็บกันใบอันนี้กับใบอันนี้มันต้องเย็บกัน
อ่า อ่า
ไปถึงโต๊ะหนูมันออกจากกันแล้วหนูก็เลยไม่รู้ว่ามันจุดใบฉีดจุดใบฉีดออกจากกัน
อ๋อ อ๋อโอเคโอเค
อย่าเก่งนะลูก เจ็บแป๊บเดียวนะคะ
ได้ พี่คุยกับน้องคนนี้ละจ้ะ
ก็ยื่นเอกสารให้เจ้าหน้าที่เขานะคะ แล้วก็เราเนี่ยก็ได้ทำการนั่งรออ่ะเราก็รอต่อไป และพอถึงเวลาปุ๊บเท่านั้นแหละเรียกชื่อ คุณวัสพลค่ะ ฉันก็รู้สึก หืม คิวฉันคนที่สอง โอ้ my god ก็เดินเข้าไปปุ๊บคุณหมอก็ เปิดแขนข้างนี้ของดิฉันขึ้นมานะคะ เป็นเสื้อเราก็ใส่ชุดนักเรียนก็คือเป็นชุดพละยูนิฟอร์มของโรงเรียนนะคะ ใส่ไปเพราะว่าเราคงจัดเต็มแบบนี้ไม่ได้ เพราะว่า ต้องให้เกียรติสถานที่นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณหมอก็เปิดปุ๊บอ้าวหนูใส่สองชั้นนี่ค่ะไม่ร้อนหรอดิฉันก็ตอบกลับไปเลยค่ะว่าอ๋อไม่ร้อนค่ะ คุณหมอก็ได้ทำการเปิดปุ๊บพอเปิดออกมาปั๊บ หมอก็ดึงเข็มออกมา ฉันก็เหลือบไปมอง อืม โดนเข้าแล้วแหละ <laughs> พอหลังจากนั้นนะคะ คุณหมอก็จะถามว่าไม่กลัวใช่ไหมคะ อีฉันก็ตอบกลับไปเลยค่ะว่า แน่นอนค่ะ กลัวสิคะเหลืออะไร ถูกไหม ใครจะไม่กลัวล่ะ ก็แบบคุณหมอก็เลยอ่ะ ก็เลยฉีดตรงนี้เข้าไปนะคะ ก็เป็นตามภาพนี้เลยค่ะ ที่มาตินฉีดนะคะก็เป็น Pfizer สำหรับนักเรียนนะคะเราก็ฉีดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็จะได้ใบอันนี้มานะคะแล้วก็เป็นยาพารานะคะน่าจะเป็นพาราอ่าสองเม็ดนะคะที่คุณหมอให้มาตินมานะคะแล้วก็มีใบอันนี้ค่ะการันตีว่าเราเนี่ยฉีดวัคซีนแล้วนะคะก็คือเข็มที่หนึ่งนั่นเองนะคะก็เป็นอ่านายวัชพลนะคะอุ๊ยใช้คำว่านาย <laughs> นะคะก็ฉีดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเข็มแรกนะคะในวันที่สิบสองตุลาคมนะคะก็คืออ่าเป็น Pfizer นั่นเองค่ะก็ตามนี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะการฉีดวัคซีนของเราก็จบเพียงเท่านี้นะคะก็เดี๋ยวเราก็จะมาดูอาการต่อไปว่าจะเป็นยังไงแล้วก็มีอาการมากน้อยเพียงใดก็ต้องรอดูนะคะส่วนใหญ่ที่เราสืบค้นข้อมูลมาก็คืออ่าเขาบอกว่ามันจะเจ็บแขนนะคะแล้วก็ปวดหน่วงๆนิดนึงก็ประมาณนั้นเดี๋ยวเราก็จะมารอดูอาการว่าพรุ่งนี้จะรู้สึกอะไรไหมหรือไม่แน่ก็อาจจะเป็นคืนนี้ก็ได้ค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าบ๊ายบายค่ะ